สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อ่ะเจ็ดสายนักเล่าผ่านพ้นไปแล้วครับเดี๋ยวผมมีเรื่องสักนิดละกันอ่ามาเล่าแถมให้สักเรื่องนึงแอดเบลมองหน้าเลยบอก <laughs> นะครับ คืออย่างนี้ฮะที่จะเล่าเรื่องนี้เพราะว่า อ่าเมื่อกลางวันนะครับผม ทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแอดเฟซนะครับเข้ามาแล้วก็มาขอเป็นเพื่อนเรานะครับแล้วก่อนที่เขาจะมาขอเป็นเพื่อนเนี่ยเขาก็ทักมาก่อน เราก็เอ๊ะใครเนาะทักมาก่อนนะชื่อจ้อน แล้วเขาบอกว่าพี่เนตรจำผมได้ไหม ก็โหย้อนกันยาวเลยจำผมได้ไหมเนี่ยมันมันจำไม่ได้เลยฮะเขาก็เลยพูดบอกกล่าวว่า ผมจ้อนหนุมานไง โอ้โหพอคำว่าจ้อนหนุมานเนี่ย ผมจำได้เลย เออแล้วเขาบอกว่าโอ้ยพี่เนตรมาจัดรายการแบบนี้อะไรเงี้ยเออพี่เนตรยังจำเรื่องของผมได้ไหมเออเราก็บอกเออจำได้เออทำไมจะจำไม่ได้ล่ะเรื่องของจ้อนน่ะดังจะตายในหมู่บ้านนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมลืมไปแล้วนะแต่ว่าน้องคนนี้เขาเข้ามาขอเป็นเพื่อนนะครับเขาเราก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับก็เลยจะเล่าแถมให้สักเรื่องนึงก่อนจะไปจับรางวัลกันเนาะนะครับ ย้อนไปเมื่อตอนที่ผมเนี่ย ตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่า คือ เข้าเรียนหนังสือจบป หก แล้วผมก็ได้มาทำงาน ตอนพฤษภาธมิฬพอดีนะครับณตอนนั้นนะปี ปีสามห้าถ้าจำไม่ผิดนะเกิดพฤษภาธมิฬได้มาทำงานแถวแถว ศาลเจ้าพ่อเสือตรงสนามหลวงนะครับเสาชิงช้าเนี่ย แล้วทีเนี้ยอายุสิบสามตอนนั้นนะสิบสามกว่าๆแล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์พวกนี้แล้วเราก็ได้กลับไปต่างจังหวัดไปพิจิตรนะครับ พอกลับได้พิจิตรเนี่ย ทีนี้ก็กลับไปที่โรงเรียนเก่าที่เราเคยเรียนนั่นแหละนะณตอนนั้นนะเขาเขามีมและมัธยมแล้วนะครับทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเขาจัดงานไหว้ครู จัดงานไหว้ครูจะเป็นพิธีอะไรผมก็ไม่รู้เขาตั้งประลำแล้วตอนนั้นเราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเราก็ไปหาหลวงตาไปหาพระอาจารย์ที่วัดนี่แหละแล้วพระอาจารย์ก็ถูกนิมนต์มานะครับที่ที่ที่ประลำพิธีเนี่ย ผมจำไม่ได้นะว่าเขาทำพิธีอะไรนะแต่รู้ว่ามันเป็นพิธีใหญ่ที่เขาเอาเต็นท์เนี่ยมากางสามอันเลย แล้วก็มีโต๊ะนั่งมีอะไรเนี่ยฮะ และด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสนามฟุตบอลเขาก็จะจัดเป็นเด็กนักเรียนน่ะ มานั่งแล้วก็ทำพิธีเหมือนพิธีไหว้ครูหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่รู้ว่าเต็นท์หนึ่งอ่ะอีกเต็นท์หนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องมอญเครื่องปี่พาทย์ อ่านะครับเขาก็จะตั้งไว้อีกอีกโซนหนึ่งและโซนหน้าเนี่ยก็จะเป็นพวกประธานพิธีมีพระสงฆ์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปก็จะเป็นพวกครูบาอาจารย์นั่งอยู่ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเป็นพิธีอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือแหละเขาเขาเรียนกันแต่วันนั้นน่ะตามพระอาจารย์มา หนึ่งในนั้นน่ะตรงปี่พาทย์เนี่ยที่เขาตั้งเนี่ยเขาจะมีเศียร เศียรบรมครูเศียรต่างๆเศียรเศียรเศียรเยอะเลย ไอเราเป็นก็เป็นเด็กอ่ะอายุประมาณสักสิบสี่นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายก็ตามพระอาจารย์มาก็ไปยืนยืนตรงพระอาจารย์นั่นแหละพระอาจารย์ก็ทำพิธีไป นะครับ พอทำพิธีอะไรต่ออะไรเนี่ย ระหว่างนั้นเนี่ยมีเด็กคนหนึ่ง จำได้เลยชื่อไอ้จ้อนนี่แหละจ้อนลูกตาจรนะครับ แม่มันนะชื่อชื่อมะลิขอโทษนะที่ที่เรียกมานะติดปากขอโทษฮะ แม่ชื่อมะลิครับจ้อนเนี่ยเป็นเด็กแบบคล้ายๆว่า คือเรียนหนังสืออะ เรียนแล้วสอบได้ที่ที่โหลอะสุดท้ายเลยอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเด็กเหมือนเหมือน อ่ะหลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นเด็กกึ่งกึ่งเต็มกึ่งกึ่งไม่เต็มอ่ะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเรียนหนังสือพูดรู้เรื่องนะไม่ได้มีปฏิกิริยาในการอะไรแต่ว่าแบบเป็นเด็กห่ำๆซนๆน่ะ จำได้เลยวันนั้นไอ้เจ้าจ้อนเนี่ย มันนึกยังไงไม่รู้มันปีนนะฮะเอามือเนี่ย ในขณะที่เขาสวดกันอยู่นะเขาทำพิธีกันอยู่อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วผมจำได้เลยว่าธูปเนี่ยโหเป็นกำๆอ่ะ ปักไว้ตรงบริเวณที่เขาน่าจะเป็นไหว้ไหว้ครูนั่นแหละ ธูปเป็นกำๆจ้อนเนี่ยมันโหนเต็นท์ฮะ เต็นท์เนี่ยมันจะมีเชือกที่มันย้อยๆลงมานะครับย้อยๆลงมาแล้วเขาก็แบบว่า ถ้าจะดึงเต็นท์ให้ให้ให้ตึงเนี่ยเขาจะดึงเชือกให้มันตึงแต่ทีนี้มันก็ตึงแล้วเชือกที่มันเหลือๆเนี่ยมันก็จะห้อยๆย้อยมา จ้อนเนี่ยมันปีนเสาเหล็ก แล้วมันก็โหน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 ไป เท่านั้นไม่พอฮะ ไปหยิบเศียรหนุมานเนี่ยที่เขา วางไหว้ครูเนี่ยมันจะมีเศียรเด็กด้วยนะเขาอาจจะแสดงเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนะแล้วก็มีเศียรเด็กแต่เป็นเศียรหนุมาน จ้อนเนี่ยตอนนั้นประมาณสักน่าจะป หกแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยอายุมากกว่ามันสองสองปีสามปีประมาณนี้ ไปหยิบเศียรหนุมานมาแล้วมันก็เอามาใส่ นะครับ พอใส่ไปเนี่ยตอนแรกอ่ะก็ดันแค่ส่วนบน แต่สักพักหนึ่งเนี่ยขณะที่ดันดันอยู่เนี่ย คนก็เริ่มมามองแล้วจ้อนทำอะไร เสียงดังโบ๊ะ ปรากฏว่าเศียรหนุมานเนี่ย ใส่เข้าไปในหัวเนี่ยมันเหมือนลงล็อกอะเป๊ะ เท่านั้นแหละจากเด็กที่แบบว่ายืนยืนงงง คราวนี้เอง ลำฮะ ลำเต้นแบบหนุมานแบบเฮ้ย คนในนั้นน่ะตกตะลึงกันหมดว่าไอ้จ้อนไปเรียน การลำหนุมานแบบนี้จากไหนมา เกาแบบเหมือนลิงเลยนะครับผมก็เฮ้ยอึ้งเลย สักพักพระอาจารย์เนี่ยท่านก็ มองมาแล้วพระอาจารย์ก็กวักมือ กวักมือจ้อนจ้อนก็ขณะที่แบบกำลังเต้นลำอะไรอย่างเนี้ยฮะ ก็ค่อยๆคลานมาแล้วก็มาก้มพระอาจารย์ก็ลูบหัวแล้วพระอาจารย์ก็พูดอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่ได้ยินฮะเพราะว่า เราก็ยืนอยู่ห่างแต่ทุกคนเนี่ยมองมาที่จ้อนหมดเลย นะครับ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะจ้อนเนี่ยก็ คุกเข่าแล้วก็เหมือนก้มลงกราบอ่ะ ก้มลงกราบแล้วสักพักหนึ่งก็ไปเต้นใหม่ เราก็เฮ้ย จ้อนเป็นอะไรอ่ะ และสิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นคือ จะเป็น ราวที่โหนนะครับเป็นเป็นเต็นท์อ่ะ จ้อนเนี่ยใส่เศียรหนุมานเนี่ยแล้วก็โหนไปรอบเต็นท์แบบประมาณว่าแบบโอ้โหมันคล่องขนาดนั้นเลย โหนไม่พอปีนขึ้นไปบนเต็นท์ นะครับเต็นท์จะเป็นเหมือนทรงสามเหลี่ยมฮะทรงสามเหลี่ยมเนี่ย ปีนขึ้นไปบนเต็นท์แล้วก็ไปยืนบนนั้นแล้วพระอาจารย์บอกว่า ไม่เป็นไรโยม เดี๋ยวก็ลงมา เด็กคนนี้มันมีเชื้อ เดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมานะครับ แต่ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงจ้อนกันหมดเลยในขณะนั้นนะมันไม่มีใครกระสับกระส่ายแล้วผมก็อยู่ตรงนั้นด้วยโอ้โหอะไรวะจ้อนเป็นอะไรวะ พักเดียวพออ่าเพลงบรรเลงอ่ะที่เขาบรรเลงกันอ่ะมันจบลง นะครับ จ้อนเนี่ยสไลด์ลงมานะเหมือนเด็กเล่นสไลเดอร์ที่มัน ช่วงบนของเต็นท์น่ะมันตกท้องช้างอ่ะมันสไลด์ลงมาแล้วมันก็โดดลงมายืน ท่าเดียวกับหนุมานเลย ถ้าคุณเคยดูหนังตอนเด็กๆเรื่อง หนุมาน กับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะกับอุลตร้าแมนหรือสักอย่างที่ที่สมัยเด็กๆจะมีหนังเรื่องนี้อยู่เรื่องนึงอ่ะ คือท่านั้นเลย เออเราก็แบบเอ๊ะตกใจ สักพักหนึ่งอ่ะจ้อนมันก็ก้มลงกราบแล้วพระอาจารย์ก็อ่ะไปจับหัวมัน มันก็ร้องไห้ใหญ่ทีนี้มันก็กลายเป็นเด็กคนนั้นก็คือจ้อน แล้วมันก็ถอดหัวไม่ออก นะครับมันก็แต่ได้ยินเสียงจ้อนร้องไห้แล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นสักพักอ่ะ พ่อจ้อนอ่ะตาจอนเนี่ยเขาก็ไปจับไปจับจ้อน พระอาจารย์บอกว่าอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ดึงออก อ่ะหายและหายแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาก็ดึงช่วยกัน จ้อนเนี่ยร้องไห้หน้าแดง แขนขาถลอกปอกเปิกหมดเลยในวันนั้นนะ ผมก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยจ้อนเป็นอะไรวะ ทำไมถึงแต่ติดใจอยู่คำหนึ่งว่า มันมีเชื้อนะครับหลังจากนั้นก็ก็ทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อยประมาณสัก ช่วงประมาณสักก่อนเที่ยง สิบเอ็ดโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วพิธีนะพระท่านก็ไปฉัน กลางวันนะครับ ฉันเพลผมก็ไปกับพระอาจารย์ ถามพระอาจารย์พระอาจารย์ผมถามหน่อยที่มีเชื้อยังไงอะไรยังไงครับพระ พระอาจารย์บอกว่าอ๋อ ไอเนี่ยมัน มันมีเชื้อลิงนะ ถ้าย้อนอดีตไปในสมัยยุคยุคหนึ่งแล้วกัน จ้อนเนี่ยเป็นสมุนของหนุมานนะ บอกโห เราเด็กอะด้วยความเป็นเด็กอะแล้วก็บอกมันเป็นเรื่องหัวเราะอยู่ในใจแต่ไม่กล้าขำ บอกว่า นึกในใจพระอาจารย์ ดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่า <laughs> จึงบอกว่าจ้อนมันเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นมาก็ก็ก็ เสร็จสรรพเรียบร้อยไป ผ่านไปได้สักเดือนหนึ่งอ่ะผมไม่เคยเจอจ้อนอีกเลยนะ เพราะว่าจะด้วยเขาอาจจะมาเรียนก็ได้ผมไม่ได้อยู่โรงเรียนนะครับแต่วันหนึ่งมาเจอจ้อนก็คือพ่อกับแม่เนี่ยเขาพาจ้อนมาหาพระอาจารย์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือบริเวณหูของไอ้เจ้าจ้อนเนี่ย มันมีขนขึ้นนะ ขนขึ้นรอบหูเลยนะ เออเป็นเป็นขนดำๆอ่ะแบบขึ้นรอบหูเลย แล้วพระอาจารย์เขาบอกว่าอ่ะไม่ต้องไปห่วงมันหรอก มันเป็นลูกน้องของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาตัวรอดได้เดี๋ยวเขาดูโตมาเนี่ย มันฉลาดมากเลยนะ เออแต่เนี่ย ยังไงก็ต้องให้มันบูชานะเพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็นคล้ายๆว่าเป็นลูกพี่เราอะ โตขึ้นเนี่ยต้องบูชาหนุมานนะ เออหลังจากนั้นมาเนี่ยไอ้ขนตรงเนี้ยมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพอไปตัดออกเนี่ยมันยิ่งดกขึ้นดกขึ้นดกขึ้นจน จนเป็นข่าวในยุคยุคนั้นว่าจ้อนมันขนขึ้นหูแบบขึ้นแบบเยอะเลยนะ แล้วหลังๆเนี่ยด้วยวัยเนี่ยสิบสามเนี่ยมีเขาเลยฮะมีเขา ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกมากในในในยุคยุคหนึ่งแล้วกัน สุดท้ายแล้วตัวผมเองเนี่ยก็ได้มาเข้ามาในกทมแล้วผมไม่จำไม่รู้จักจ้อนเลยนะ คือแบบลืมตรงนี้ไปแล้วนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ได้มาเจอ ขอเข้ามาแล้วก็บอกว่าจำผมได้ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขนตรงหูเนี่ยหายไปแล้ว นะครับขนตรงหูเนี่ยหายไปแล้วผมก็เข้าไปดูโปรไฟล์ของจ้อน โปรไฟล์จ้อนเนี่ย นะครับ ถอดเสื้อแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีสักหนุมาน แล้วด้านหลังก็มีเศียร หนุมานอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เลยถามว่าน้องปัจจุบันนี้ทำงานอะไรอะไรยังไงนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นครู สอนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ เออ อยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เราก็ตกใจว่าเฮ้ยจ้อนอยู่ดีๆไปเป็นครูได้ไงอะไรเงี้ยก็ถามคุยกัน ปรากฏว่าน้องบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆก็ลำขึ้นมาได้ซะอย่างนั้น ลำเกี่ยวกับตัวเนี่ยตัวหนุมานเนี่ยนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็พาไป เหมือนไปเข้าคณะอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายได้เป็นหัวหน้าเขาว่าได้เป็นโน่นนี่นั่น จนเขายอมรับให้เป็นครูบาอาจารย์เกี่ยวกับทางด้านนี้ เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าแบบในเหตุการณ์ในวันนั้นจนมาถึงวันนี้ กลายเป็นครูจ้อนไปแล้ว เออ เนี่ยคือเรื่องแปลกๆที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมันมันแปลกนะกับกับเรื่องนี้นะครับที่เกิดขึ้นครับนี่ก็คือเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วกันที่ เราได้ยินได้ฟังแต่อดีตแล้วแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอายุสี่สิบหกแล้วเนี่ย เออวันนี้จะได้มาจำกันได้ไหมอะไรเงี้ยเออนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วกันที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังฮะถือว่าเป็นเรื่องสั้นๆและแต่มันแปลกดีที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านผมฮะ